สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มิวนะคะ
โดนัทครับ พวกเรานะครับเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนนะครับ จะพามาชมบรรยากาศภายในงาน
SSRU Open House 2023 ค่ะ
บรรยากาศจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยนะครับ
บรรยากาศจะเป็นไงไปดูเลย และด้านหลังนี้คือบูธของวิทยาลัยโลจิสติกส์ของเรานะคะ
มีทั้งพี่ๆอาจารย์ที่คอยแนะนำการศึกษาให้กับน้องๆตลอดจนจบงานเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆบรรยากาศภายในงาน Open House 2023 บรรยากาศวันนี้ครื้นมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากมาเรียนที่วิทยาลัยโลจิสติกส์ของเราติดตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ตรงนี้เลยครับ
แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ